ยิ้มติ๊กติ๊กวันนี้ฮะ วันนี้นะคะแม่จะทำมักกะโรนีผัดแซลมอนค่ะผัดทูน่าค่ะนี่มักกะโรนีที่ใช้นะคะเป็นแบบนี้เป็นแบบนี้ค่ะสวัสดีค่ะแล้วอาหารที่แม่จะทำในวันนี้นะคะก็คือมักกะโรนีผัดผักกาดขาวเห็ดมะเขือเทศนะคะผัดทูน่าแล้วก็ใส่ไข่ด้วยค่ะแต่คุณแม่จะทำเป็นซอสพะโล้นะคะโดยคุณแม่เอาผงพะโล้โลโบนะคะผสมกับน้ำเปล่านะคะเรียบร้อยค่ะเอาหยอกเข้าไปอร่อยหอมหอมค่ะนี่นะคะมักกะโรนีคุณแม่ลวกไปเรียบร้อยแล้วค่ะมาผัดกันเลยตั้งน้ำมันให้ร้อนค่ะน้ำมันร้อนแล้วใส่ไข่กับทูน่าลงไปเลยนะคะ มะเขือเทศใส่ผักลงไปเลยค่ะนี่ ของลูกนี่เราใส่ผักลงไปก่อนเลยนะคะนางจะได้สุกไวค่ะนี่ใส่ผักทุกอย่างลงไปเลย ซอสพะโล้นะคะใส่ลงไปเลยค่ะแล้วเราให้ผักสุกนะคะ นี่ค่ะ พอผักผักเริ่มสุกแล้วนะคะเราก็ใส่มักกะโรนีที่ลวกลงไปเลยค่ะ ผงกระเทียมค่ะ นี่ค่ะเรียบร้อยมักกะโรนีผัดซอสพะโล้